แต่จะต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่าปกติแต่ไม่ใช่คนที่เป็นสิว เพราะว่าปกติแต่ไม่ได้ค่อยใช้เครื่องสำอาง ช่วงนี้ใช้เครื่องสำอาง แต่ว่าถึงแม้จะใช้เครื่องสำอางบ้างใช้รองพื้นบ้าง ก็ไม่เคยเป็น ทีเนี้ยเรื่องของเรื่องก็คือว่ามีอยู่วันหนึ่งไปรื้อเอา รองพื้นซองจากเซเว่นที่อยู่ในรถ ซึ่งตั้งแต่ปีไหนก็ไม่รู้ ไม่ได้สงสารใบหน้าตัวเองเลย แต่สงสารแค่ว่าเดี๋ยวไปหาผู้ชายแล้วหน้ามันไม่เนียน หน้ามันไม่กริบ ไม่มีเวลาที่จะแวะไปซื้อก็เลยหยิบตัวนั้นมาใช้ ผล เป็นสิวค่ะ มาเต็มเลยอะ เจ็บด้วยนะคะ แล้วสิวของต่ายนะมันจะเป็นสิวแบบสิวอักเสบอะ สิวที่พอสักหน่อยมันจะขึ้นหัวเหลืองๆ แล้วก็เป็นหนองตรงปลายๆ มาหาวิธีรักษา ค่ะ กลับมาหน้าสดๆอีกครั้งหนึ่งเนาะ หลังจากที่ไปทดลองใช้หาสูตรมาใช้ สูตรแรกนะคะ ที่แต่ใช้เป็นสูตรน้ำผึ้งมะนาว เพราะเขาบอกว่าน้ำผึ้งเนี่ยเป็นยาตามธรรมชาติ ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ มันก็จะทำให้เชื้อของสิวมันหายไป แล้วมะนาวมีฤทธิ์เป็นกรดนะคะ ช่วยทำให้สิวเนี่ยมันยุบลง ทำให้หัวหนองมันเปิดเพื่อเอาหัวสิวออกได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นแต่ก็เลยเอา2อย่างนี้มารวมกัน ในอัตราส่วน 1:2 ก็คือมะนาว 1 ช้อนชา น้ำผึ้ง 2 ช้อนชา จากนั้นเวลาใช้ก็คือล้างหน้านะคะ ล้างหน้าให้สะอาดก่อน แล้วก็ทาทิ้งเอาไว้ 10-15 นาที จากนั้นล้างออกด้วยน้ำอุ่น ค่ะ ก็แค่นี้ ทำเช้าแล้วเย็นก่อนที่จะอาบน้ำ มาดูผลกันว่ามันเป็นยังไง แต่ก็ใช้สูตรนี้มา ตอนนั้นเริ่มที่วันเสาร์ตอนเย็นนะคะ แล้วก็วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร ก็คือ 3 วันกับอีก 1 มื้อ นะคะ รวมทั้งหมดก็ประมาณ 7 ครั้ง แต่ว่าผลที่ได้นะคะ ผลที่ได้เป็นอย่างนี้ค่ะ ดูเอาค่ะ นี่ มันไม่หายไป แถมซ้ำมันแดงขึ้น อักเสบมากขึ้น นี่ค่ะ แล้วมีเพิ่มอีกนะคะ นี่ มีเพิ่มมาอีก นี่ ไม่เคยขึ้น ยังไม่ขึ้นเลย ก็ขึ้น ค่ะ ไม่รู้ว่า อันนี้ก็ยังไม่หายนะคะ ไม่รู้ว่าขึ้นเองหรือขึ้นเพราะ ของที่เราใช้ แต่ตอนที่เต็มมาครั้งแรกเลยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมีสิวผุดขึ้นมาเพิ่ม 1 เม็ดตรงนี้ ค่ะ ทาปุ๊บ อันนี้ผุดขึ้นมาเลย แต่ก็ยังไม่ย่อท้อ ยังคิดว่าเอ้ยอาจจะใช้ได้ดี เราอาจจะผิดเอง ก็ยังใช้อยู่นะคะ เสียดายของด้วย นี่ อันนี้ บวมขึ้นกว่าเดิม โตขึ้นกว่าเดิมอีก สรุปว่า ไม่รู้ว่าควรจะใช้ไหม แต่ว่าสำหรับหน้าตายไม่น่าจะเหมาะค่ะ ผู้ชมก็อย่าเพิ่งตัดสินเอาเองนะว่าน้ำผึ้งกับมะนาวรักษาสิวไม่ได้ มันอาจจะเป็นเพราะหน้าของต่ายที่มันมีเชื้อสิวอยู่แล้ว แล้วมันแก้ไม่ได้ หรือไม่สูตรนี้ก็อาจจะไม่เหมาะสมก็ได้นะคะ สรุปว่าวิธีนี้ต่ายลองแล้วไม่ work นะคะ ไม่เอา ต่ายไม่เอาแล้วนะคะ ไปลองสูตรใหม่ดีกว่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ต่ายด้วยนะคะ